EP ที่ 15 นี้ต่อจากครั้งที่แล้วที่เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านสปัน จังหวัดน่าน วันนี้เราจะออกเดินทางจากน่านไปยังดอยสกาด โดยใช้เส้นทางที่สวยมาก ชื่อเส้นทาง 1081 ผ่านลงมายังบ่อเกลือสินเธาว์และแยกเลี้ยวขวาไปยังจุดชมวิว 1715 ผ่านอุทยานแห่งชาติดอยภูคา ในเส้นนี้เรียกว่าถนนลอยฟ้า และขึ้นไปจนถึงดอยสกาด เป้าหมายของเราค่ะ
Morning ค่ะ เช้านี้นะคะเรามาที่น่าน เราจะสูดอากาศออกซิเจนดีๆ แล้วก็นี้จะเป็นกาแฟที่ดีที่สุดเลย ของน่านโฮมสเตย์เนี่ย เขาจะมีบริการ ที่น่านเนี่ยค่ะ เป็นแหล่งผลิตกาแฟเป็นแหล่งปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่มีคุณภาพที่สุดในเมืองไทย เพื่อนมาพลาดไม่ได้นะคะเนื่องจากอากาศหนาวนะคะ เราเลยแกะ Coffee Mate เตรียมไว้ก่อน เพราะว่ามันจะเป็นก้อน ถ้าเราช้าเนี่ย น้ำจะไม่ร้อน เดี๋ยว Coffee Mate ไม่ละลายนะคะ คุณย่าเป็นยังไง คุณย่าลองจิบกาแฟนะคะ เช้านี้ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
หอม
กาแฟยามเช้า
กาแฟยามเช้า
หมอกเยอะนะคะเนี่ยที่นี่
เนี่ยหมอก
ไม่เห็นหมู่บ้านต่างๆเลย
มันลอยผ่านเราไปเลยอะหมอก
หากเพื่อนๆมาพักที่โฮมสเตย์นะคะ เขาจะจัดบริการอาหารให้กับทุกท่านเนี่ย2มื้อ คืออาหารเย็นและอาหารเช้า เนื่องจากในสปันหาร้านอาหารทานได้ยากนะคะ สำหรับมื้อเย็นที่ผ่านมาจะเป็นชุดขันโตกมีอาหาร 4-5 อย่าง หรือจะสั่งเป็นชุดหมูกระทะก็ได้ แต่สำหรับในมื้อเช้าจะเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ บริการน่ารัก เสิร์ฟให้กับพวกเราถึงหน้าห้อง เป็นบริการดีๆ ที่ทุกโฮมสเตย์มี ณสปันค่ะ
อร่อย แม้แต่พริกเขาเผ็ดมาหมด
ฝรั่งกินได้คนไทย
ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวหยุดเวลาประมาณ 10 โมงเช้า อากาศแดดเริ่มมาแล้วแหละ ก็ยังไม่หนาวนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่เดือนธันวารับรองที่นี่มีแบบเลขแบบ 10 องศาแน่นอนค่ะ บ้านสปันนะคะ วิวไหนๆก็สวยหมดจริงๆค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆได้มีโอกาสแวะมานะคะ สักครั้งหนึ่ง
เมืองไทยยังมีสถานที่สวยงามรอคุณให้ออกไปค้นหา คุณแม่ 84 ปียังเที่ยวได้ คุณเองก็เที่ยวได้ค่ะ
สวยสวยก็ดูเป็นลูกลูกลูกถ่ายสิถ่ายแต่วิวเฉยก็งามแล้ว
ค่ะก็เป็นวิวหน้าห้องน้ำที่หยุดเวลาคาเฟ่ที่หมู่บ้านสปัน แต่ว่าวันนี้เรามา แอบติด2 วัน แต่วันที่เพื่อนๆมาก็ขอให้เปิดนะคะ จะได้ไม่พลาดกัน ก็มาที่ห้องน้ำได้วิวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
เราไปกันต่อยังน้ำตกสะปัน
แกเมารถได้นะคะมะเขาควาย
อุ๊ยไข่ต้มเกลือ
ไข่ต้มเกลือครับ
เดี๋ยวหนูลงมาเอาขายยังไงคะ
ครับผม 3 ฟอง 20ครับ
โอเคเลย เรามากันแล้วที่น้ำตกสปันมาที่นี่นะคะ ที่นี่มีหลายหลายชั้นมากเลย เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปเลย
เราไม่เอาอันนั้นมาเลย500 เมตร
เรากลับ ไป
น้ำตกสปันนะคะแต่อยู่ช่วงล่างสุดนะคะตอนนี้น้ำไหลเป็นธารน้ำใสมากเลยค่ะไหลตามโขดหินมา
แต่ว่าชั้นเนี้ย คนสูงอายุมาได้ คือไม่ต้องเดินขึ้นบันได มาถึงก็เล่นน้ำตรงนี้นะคะ เบาๆผู้สูงอายุเนาะจะได้ไม่พลาดกันค่ะว่ามาถึงแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
มาดูมาดู
น้ำเย็นมาก ผัดได้ยำได้ กินจิ้มน้ำพริกได้
ผลไม้ในป่าดงดิบนะคะมะเขาควายค่ะนี่จะเป็นฝักอย่างนี้ในรูปเนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนเขาควายนะคะแล้วคราวนี้ว่าเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะ รสชาติจะเหมือนมะขาม
กินแล้วเป็นอย่างนี้คำแรกจะติดใจ
กับไอ้มะขามป้อม
คำต่อไป
จะติดคอ
พิกัดต่อไปคือจุดชมวิว
ตอนนี้เรามาที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะคะ หมายเลข
มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปมุ่งหน้ากันไปที่จุดต้นภูคาค่ะ มีกลิ่นดอกไม้อะกลิ่นพวกสมุนไพรกลิ่นดอกไม้อะหอมๆตลอดเลย เป็นแบบธรรมชาติมากอะค่ะ ค่ะที่ว่าจุด 1715 นี่ก็คือความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 1,715 เมตรค่ะ
และเราก็มาถึงใต้มอโฮมสเตย์ที่เป็นโฮมสเตย์เปิดใหม่ขนาดเล็ก ซึ่งเปิดรับนักท่องเที่ยวเพียงวันละ1กลุ่มเท่านั้นค่ะ เพื่อความสะดวกและความเป็นส่วนตัวของผู้เข้าพักค่ะ บริเวณโถงกลาง จะทำเป็นบาร์เพื่อมองเห็นวิวแบบ 180 องศา และดวงอาทิตย์ตกสวยๆที่นี่ จากห้องพักของคุณ ในฟลอร์ชั้นนี้นะคะ แบ่งโซนห้องพักออกเป็น 3 ห้อง ไม่ว่าแขกผู้เข้าพักจะมาเดี่ยวหรือมาคู่ ทางพี่สร้อยก็จะปิดทั้งฟลอร์ยกให้แขกผู้เข้าพักเลยค่ะ ในห้องพักจะมีอุปกรณ์ครบครันนะคะ ไดร์เป่าผมปลั๊กสามตา เรียกได้ว่าดูแลใส่ใจกันจริงๆค่ะ ส่วนทางด้านนอกนะคะ มีอุปกรณ์ในการชงกาแฟดริป ชงชานะคะ มีขนมรองท้อง มีการน้ำร้อนให้ด้วย อันนี้จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ ส่วนห้องน้ำจะมีอยู่ในตัวบ้าน2ห้องพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ
เตค่ะอยู่ที่บ้านสกาดนะคะอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ วิวหลักล้านนะคะ ราคาแค่หลักร้อย
หลักร้อย800 บาทต่อท่านเจ้าของบ้านนะคะ คือพี่สร้อยยกพื้นที่ชั้นบนสุดของบ้านให้กับพวกเราเลย3เตียงนะคะ เป็นห้องนอนเนี่ย2ห้องมีตรงกลางเนี่ยค่ะเอสเธอร์นอนตรงกลางเนี่ยนะคะอ๋อไม่ queen เนาะ king
นี่แบบน้ำเดี๋ยวไม่มี
อันนี้ไซส์ king นะคะ ก็คือพี่เอสเธอร์จะนอนตรงใครจะเชื่อว่ามีชื่อดอยสกาดอยู่ในแผนที่จังหวัดน่าน เพราะเราเป็นคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีชื่อนี้ จนชิวไปไหนได้โพสต์ว่าอัปเดตสถานที่เที่ยวปี 2021 ว่าดอยสกาดมาแล้วเป็นยังไงคะพี่ยา
เป็นดอยหนึ่งที่รู้สึกจะ ประทับใจนะ ที่เพิ่งเห็นนะ
นี่
แล้วก็รู้สึกเหมือน unseen อะ เพราะมันเป็นดอยที่เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ สำหรับปี 2021 ปีนี้เองค่ะ
ใช่ คือถ้าเป็นชาวน่านน่ะเขาคงรู้จักกันมานานแล้วเนอะ แต่เราอ่ะด้วยเป็นชาวที่อื่นเราก็ไม่เคยทราบเลย
อือฮึ
แล้วกลางคืนนะคะ หมู่บ้านตรงนั้นน่ะที่กล้องกำลังแพนไปเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเป็นไฟค่ะ ก็จะมีทั้งดาวดินแล้วก็ดาวบนท้องฟ้านะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า โรงแรม 5 ดาวจริงๆ แต่ว่าเป็นหลักร้อยนะคะ 800 ต่อ 1 ท่าน ได้ทั้งหมดทั้งฟลอร์นี้เลย ข้อดีของใต้มอโฮมสเตย์เพราะว่าที่นี่รับลูกค้าแค่วันละ 1 กรุ๊ปเท่านั้น คุณมา 2 คุณพัก 2 คุณมา 1 คุณพัก 1 คุณมาเป็นหมู่คณะ คุณก็นอนได้ 6 คนเลย คิดเป็นรายหัวหัวละ 800 และที่สำคัญพี่สร้อยนะคะ ถามว่าวันนี้กินยำใบเมี่ยงไหมข้างล่างมีต้นเมี่ยงปลูกเอาไว้นะคะ หนูก็ไม่รู้จักนะ ต้นเมี่ยงเป็นยังไง
ที่สวนของพี่สร้อยเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ทั้งพันไม้ที่กินได้ และพันไม้เศรษฐกิจ เช่น กาแฟ ต้นเมี่ยงก็คือต้นชา พี่สร้อยและครอบครัวอยู่ที่ชั้นใต้ดินที่เห็นนี้ ส่วนชั้นบนเปิดบริการเป็นโฮมสเตย์ให้กับลูกค้าได้ชมวิวทิวทัศน์สวยๆค่ะ
ด้วย ชุดกาแฟดริปหรือว่าชุดชาก็ได้แล้วแต่ความชอบ มีน้ำขิงค่ะ แล้วก็มีชาสกัดดี ว้าย อย่างนี้ต้องซื้อกลับบ้าน
กาแฟจักรพรรดิก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางสวนได้ปลูก และส่งให้ทางร้านของจักรพรรดินำมาเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมของที่สกาดค่ะ
ได้กาแฟของยี่ห้อจักรพรรดิมาเป็นตัวอย่างนะคะ พลิกอยู่ด้านหลังก็จะเป็นสายพันธุ์อาราบิก้า 100% นะคะ มีสีแดงกับเหลืองก็จะเป็นสายพันธุ์สีแดงนะคะ แล้วก็น้ำหนัก 250 กรัม 150 บาท ผลิตวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ให้ดูแค่เล็กน้อยให้ดูสีดูเนื้อ และที่สำคัญ หอมค่ะ
เมล็ดกาแฟจะมี2ชนิดคือสีแดงและสีเหลือง การได้บดกาแฟเองและดริปกันสดๆแบบนี้พร้อมกับวิวหลักล้าน ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ครั้งหนึ่งได้มาสกาดเราได้มีชีวิตแบบ slow life ที่ได้พักสงบและรอชมดวงอาทิตย์ตกในวันพิเศษนี้ที่ดอยสกาดค่ะ แล้วก็ได้เวลาของอาหารค่ำซึ่งทางพี่สร้อยและน้องๆทุกคนทำด้วยฝีมือตัวเอง เสิร์ฟที่หน้าระเบียงห้องพัก
นี่เป็นไก่หมักมะแขวนไก่ทอดมะแขวนนะคะ มะแขวนเป็น
มะแขวนไอ้ลูกเล็กๆนะ
เครื่องเทศใช่ค่ะ
เผ็ดๆนิด
ใช่กลิ่นจะหอมๆแล้วอันนู้นถ้วยเล็กๆตรงนี้ก็เป็นยำใบเมี่ยงนะคะ เป็นชาเมี่ยงเป็นชาของที่นี่เลย
ว้าว
ลูกค้าลองทานดู
นี่คือน้ำพริกใบเมี่ยงค่ะ
มด
ๆอืม
แต่ภูริอ่ะ
อืม
ใช่ เป็นไงรสชาติ ให้กี่ดาวมี 1 ถึง
ก็ ได้อาหาร
5 5มากสุด
อือฮึ
5มากสุดให้กี่ดาว
ให้เต็มเพราะชอบรสนี้
ให้เต็ม ให้เต็ม สุดยอด ต้องมากิน
ต้องใส่แคบหมูด้วยหน่อยหนึ่ง
ว้าว
เหมือนยำแคบหมูใส่ใบเมี่ยง
ค่ะ อ่ะ ต่อไปคุณย่าค่ะ เลือกอะไรก็ได้
มีน้ำพริกหนุ่ม
ไก่อะไรนะคะ
มีน้ำพริกหนุ่มย่า
ไข่เค็มเหรอ
ไก่อะไรนะคะตะกี้เขาบอก
ไก่มะแขวนไง
ไก่มะแขวน
อ่า
เดี๋ยวคุณย่าลองกิน
อันนี้ต้องที่หนึ่ง
ไก่คั่วเค็มมะแขวน
อือหือ ยอดค่ะ ยอด
ให้กี่ดาว
ให้5ไปเลย
เอา5อีกแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าว แล้วผัดผักของเราคือนี่ นะขออร่อยหน่อยนะคะ
ไหนขอกินไอ้นี่
นี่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  อันนี้เขาเรียกผักกูด
กี่กรัม5 กรัมเดียว
คะแนนเต็ม5ดาวหมดแล้ว เราก็ นี่นะคะ ด้วยน้ำร้อน
พี่สร้อยมาทักทายเรา และนำเราไปในสวนหลังบ้าน มีการปลูกกาแฟทั้งสองสายพันธุ์ คือพันธุ์อาราบิก้าเมล็ดสีแดง และพันธุ์สีเหลือง
ค่ะ พี่จ้อยพาเรามาชมเมล็ดกาแฟ หนูซูมอยู่ตรงนี้นะพี่นะ แล้วอย่างนี้กินไม่ได้พี่
กินได้กินได้ อันนี้กินได้ค่ะ
จริงอะ
เนี่ยแค่ถ่ายอย่างเงี้ยก็พอ
ค่ะ กินได้
กินได้เหรอ
จ้ะก็
กินได้ กาแฟมันสูง
มันสดแล้ว
อุ้ย
ตัดทิ้งตั้ง50 ต้น
แล้วมันปิดอย่างนี้แปลว่าอะไร
นี่นะ เอมันสุกแล้ว อันนี้สุกแล้ว
มันสุกแล้วกินแล้ว
สีดำๆอ่ะ
อ้าวพี่บิดออกทำไม
อันดำๆมัน อันนี้เขาจะเอาไป ตาก ตากแล้วเขาก็ เอาไปอบแห้ง แล้วก็คั่ว
และไอ้นี่ที่ว่ากินได้คือเข้าปากเลยใช่ไหม
เอ้ยลูกดำๆนี่ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ฮะ
ลูกดำๆได้ไหม
ลูกดำๆเนี่ยเอาไปได้แล้ว อันนี้ต้องเด็ดทิ้งเลย
หวานอะ
ต้องเอาสีแดง
หวานหวานอันนี้สีแดง อันนี้สีเหลือง
พี่ระวัง พี่ระวัง
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้สีเหลืองโอ้
อือหือ
สีเหลืองจะแพง
อ๋อเป็นพันธุ์เหลืองเหรอคะ
สีเหลืองนี่จะแพงกว่าส
สีแดง
ีแดงจ้ะ
ก็เด็ดไปใช้เลย
อืม
เด็ดเอา
มัน มันเป็นพันธุ์อะไรเหรอคะพี่อาราบิก้าทั้งคู่แต่ว่าเป็นพันธุ์เหลืองกับพันธุ์แดง
ไปขายที่ไอ้จัก จ้ะ อันนี้เอาไปขายที่ไอ้จักรพรรดิจ้ะ
อืม
สเตย์นะ
อือหือ
นั่นแหละ เดี๋ยวจะเอาไหมจะเด็ด
เอา
จะเด็ด
แล้วรสชาติมันเป็นไงพี่
มันจะออกหวานหวานเดี๋ยวเอาสีแดงนี่แหละเราเก็บ
ตะกี้กินแล้วมันหวานอะ ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เอาไปคั่ว
เอาไปขายให้จักรพรรดิค่ะ
มาเอสถือพี่จะจับกล้องให้
อ่ะจับกล้องให้หน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวหนูใส่หน้ากากแล้วเดี๋ยวคน
เหลืองอันนี้มันจะแพงกว่าสีแดงค่ะ แล้วก็เอาไปตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็ บดก็สี แล้วก็เอาไปคั่วแล้วก็อบ เอาไปขายที่จักรพรรดิอยู่ตรงโน้นค่ะ
แล้วสีแดงชื่อพันธุ์อะไรคะ
อันนี้พันช้างค่ะ
พันธุ์ช้าอันเนี้ยคะ
อันพันช้างเหมือนกันแต่มันเป็นสีเหลือง
อ๋อแล้วเราจะแยกมันยังไงอะคะ
แยก อันนี้แยกขายอีก
อ๋อเราก็จะรู้เลยว่าสีเหลืองและตอนเนี้ย ตะเกียเห็นพี่สร้อยทำอย่างนี้แล้วปื๊ดออกแล้วก็ให้กิน
พูดแล้วอันนี้มันสุกเลยค่ะ อันนี้ แต่ตอนเด็กๆก็กินหวานดี
ใช่ตะกี้พี่สร้อยจิ้มให้หนู แล้วทำไมไม่อมไปทั้งอันอ่ะ
มันเป็นเปลือก
อ๋อ
เอาอมข้างในค่ะ
อ๋อ กินทั้งในเฉยๆ
ใช่
ไม่รู้ อ่ะหนูกินทั้งเปลือกอ่ะ เดี๋ยวกินโชว์ไม่รู้อ่ะ
นะหวานเนาะ
กาแฟแบบอย่างนี้กินหวานเลยอ่ะ รสชาติไม่เหมือนกาแฟเลยอ่ะ
หวาน
เหมือนกินลูกตะขบ แล้วก็เอาเม็ดไปคั่วลองซูมมาใกล้ๆเลยค่ะดี กิ่งนี้ขอกลับไปด้วยนะคะเฮ้
จ้ะจ้ะจ้ะเอาด้วยเอาด้วย
ซูมมาเลยซูมมาเล
เอาไปด้วยค่ะ
ยบายต่อไปเราอันนี้คือชมสวนหลังที่ใต้ไร่กาแฟอยู่ใต้บ้านหลังนี้ชื่อว่าใต้มอโฮมสเตย์ที่นี่เขารับทิปแค่วันละ1กรุ๊ปเท่านั้นมา2คนมาเป็นคู่มาเป็นเดี่ยวถ้ามุนมาด้วยกันก็คือรับแค่1กรุ๊ปเท่านั้นนะคะก็จะได้กิจกรรม activity คือ เก็บเมล็ดกาแฟ
ใต้มอโฮมสเตย์โทร 0902252846 และเรากำลังจะเดินไปที่จุดชมวิวดอยสกาดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พัก และสามารถตื่นเช้าชมดวงอาทิตย์ขึ้นที่จุดนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะสกาดนะคะก็จะมีใบเมี่ยงเป็นเขาเรียกเป็น พืชหลักของที่สกาดค่ะก็มีเป็นแบบเป็นหมื่นกว่าไร่อะค่ะ ก็ส่งออกเป็นชาวบ้านเก็บ
เจ๋งเจ๋งก็คือที่นี่เป็นจุดหลัก ว้าวค่
ที่นี่แหละจุดหลัก
มีเยอะ
ะ
มันเป็นหมื่นหมื่นไร่เลยนะ
ค่ะเป็น ใช่
มีเป็นหมื่นไร่เลยโอ้โหแ
เดี๋ยวทำเป็นอาชีพเลย มันเป็นการเกษตร
ล้วชาวบ้านที่นี่เขาก็มีแบบอาชีพมีรายได้กันสบายเลยเนอะคนที่นี่แบบรวยมากเลย
สบายเลย
จะเป็นชาเมี่ยงอะค่ะแต่เป็นแบบเป็นสายพันธุ์หนึ่งค่ะ
ค่ะ อ๋อเมี่ยงในความหมายของคุณน้องคือชาอาสามนั่นเอง
ใช่ค่ะก็คือ เหมือนแค่มันก็ใบก็เป็นแบบเหมือนชาเขียวอะค่ะใบชาเขียวแต่ว่า
สกาดนะคะ สกาดเป็น เรามาอยู่พักโฮมสเตย์ที่นี่ค่ะนี่ก็เป็นโค้งหนึ่งที่เราเจอเป็นหมายเลข0เห็นไหมคะเนี่ยเป็นเลข0ลงไป
ค่ะมาสกาดทั้งทีนะคะต้องแวะมาที่นี่ค่ะ ร้านกาแฟจักรพรรดินะคะจะเป็นที่ที่เอาเมล็ดพันธุ์กาแฟสายพันธุ์ดีของทางน่านนะคะมา คั่วที่นี่คั่วสดกันเลยแล้วก็ทำเป็นร้านกาแฟอันนี้คือวิวนะคะ เราสามารถนั่งได้ชิลเอาท์เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะมีกาแฟสายพันธุ์ดีๆอย่างเยอะเลย นี่โลโก้ก็จะเป็นจักรพรรดิอย่างนี้คนคู่นะคะ เป็นน้องๆผู้ชาย นี่
ที่นี่ก็รับซื้อเมล็ดกาแฟจากบ้านของพี่สร้อยค่ะ
อยู่กันที่ร้านกาแฟจักรพรรดินี่ ใครจะสั่งซื้อออเดอร์ได้เลยนะคะ รับหิ้วนะคะ <laughs> ล้อเล่น <laughs> ถ้าสมมุติที่นี่เขาขายอยู่200เราจะไปบวกเป็น1,000นะคะเพราะว่าเราขับรถมาเนี่ยนะคะเสี่ยงมากเลยนะคะกลัวอุปกรณ์แต่งดิฉันจะหลุดนะคะ โอ้โห ดูวิวดิ สวยไหมคะที่นี่พี่ยา
ก็บรรยากาศดีค่ะ
แล้วสั่งเครื่องดื่มอะไรไปแล้ว
ยังค่ะ ก็รอเอสว่าจะพักอยู่ตรงนี้สัก
คือถ้าคนมา
เป็นเวลา
ทานกาแฟนะคะ ที่นี่คุ้มมากๆ แต่ถ้าไม่ทานก็จะมีน้ำผึ้งมะนาวเสาวรสมัทฉะ นี่ตะกี้เราเล่นกาแฟมา2แก้วแล้วใจสั่นแล้ว
โอเค ย่าจ๋ามานั่งนี่ย่า
เราขอตรงนี้ล่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ย่า
คุณย่าคะไฮกับเพื่อนๆหน่อย
โอ้ หนึ่งสองโอ้
มัทฉะน้ำผึ้งเสาวรสค่ะ กับบรรยากาศอย่างนี้ กาแฟหลักร้อยวิวหลักล้าน น้ำผึ้งเสาวรส 80 บาท ได้วิวไปอีกล้านหนึ่งกลับบ้านไป
การเดินทางของพาแม่เที่ยวในครั้งนี้ได้สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งความงดงามทางธรรมชาติ และมิตรภาพระหว่างการเดินทาง สถานที่เที่ยว สถานที่พัก สถานที่กิน ที่ถ่ายรูป และเราขอชื่นชมจังหวัดน่านที่บริหารจัดการการท่องเที่ยวได้อย่างดีมาก แม่เที่ยวในครั้งนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ออกเดินทาง 84 ปีคุณแม่ยังเที่ยวได้ คุณเองก็เที่ยวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่เอสเธอร์ด้วยนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ